รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าว ผิวกระจ่างใสชัดมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆ 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชม ไปทำความรู้จักกับแบรนด์ QUALY แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดีไซน์คนไทย ที่เชื่อในพลังของการออกแบบ เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน พร้อมๆกับการปกป้องโลกให้ดีกว่าเดิม ด้วยการนำเอาขยะมาชุบชีวิต รังสรรค์ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และยังมีประโยชน์ใช้สอย ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพื่อสร้างความยั่งยืนแก่สังคม และเป็นตัวอย่างของแบรนด์ดีไซน์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้กับนักออกแบบทั่วโลก จะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปพบกับคุณใจ เจ้าของแบรนด์ QUALY กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แหวนก็อยู่กับคุณใจ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ QUALY ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าแหวนเนี่ยเป็นแฟนคลับติดตามผลงานของคุณใจมาตลอดเลยนะคะแล้วคือต้องบอกตามตรงว่าทีแรกที่เห็นเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นของรีไซเคิลมันคือเหมือนงานดีไซน์อะเหมือนอยู่ในแบบ MoMA หรือแบบอะไรอย่างนี้ อยากจะให้คุณใจเล่าถึงความเป็นมาของแบรนด์สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักให้ฟังสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นของดีไซน์เนี่ยใช่เลยนะครับแล้วก็ที่พูดถึงโมมาก็มีของเราอยู่ที่นั่นด้วย
Oh my god จริงหรือเปล่า
<laughs> มีจริงครับ
คุณผู้ชม MoMA เนี่ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยที่รวบรวมงาน contemporary art ต่างๆ ไว้นะคะจากทั่วโลกเลยแล้วคือแบบใครที่มีงานไปอยู่ใน MoMA นี่คือเป็นแบบระดับอาจารย์นะมันคือแบบ masterpiece เลยแล้วคือมีของแบรนด์อยู่ใน MoMA ด้วยอะ
ครับก็จะเป็น shop
ดีงามมาก
design shop ของโมมา
ว้าวขายอยู่ที่นั่นเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีขายอยู่ในต่างประเทศอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่ทั่วโลกนะครับก็ตอนนี้ก็ แพร่ไป50ประเทศได้แล้ว
50 ประเทศแล้วโอ้สุดยอดเลยรวมทั้ง
ครับ
MoMA นะงั้นอยากจะให้คุณไต่เล่าถึงที่มาของแบรนด์ QUALY สักนิดได้ไหมคะว่าแบรนด์เนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไง
แบรนด์ QUALY เนี่ยเริ่มต้นมาจากธุรกิจครอบครัวที่เป็นรับจ้างผลิตชิ้นส่วนพลาสติกมาก่อนยุคที่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนก่อตั้งเนาะแล้วพอเราเข้ามาทำเนี่ยเราก็คิดว่าอยากจะมีสินค้ามี Product เป็นของตัวเองเราก็ เริ่มก่อตั้ง QUALY ขึ้นมาครับ ครอบครัวเนี่ยทำโรงงาน ส่วนผมเนี่ยจบด้านออกแบบมา
ค่ะ อยู่ในโรงงานแล้วก็จะต้องเห็นแบบของแบบเหลือของอะไรอย่างนี้เยอะเลยใช่ไหมเอ่ยทำไมถึงแบบคิดว่าอยากจะทำสินค้าหรือว่างานศิลปะที่มาจากของรีไซเคิลคะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราอาจจะเน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ก่อน ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องทำจากขยะ แต่พอทำไปทำมาเนี่ยคนอื่นเขาบอกว่า พลาสติกเป็นผู้ร้าย พลาสติกทำลายโลก
คนจะมองว่าอุ้ยเราต้องลดการใช้พลาสติกพลาสติกมันแย่พลาสติกไม่ดีอะไรอย่างนั้น
ก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างที่มันมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไอ้เครื่องมือเดิมเนี่ยสามารถที่จะเอาขยะเนี่ยมาแปลเป็นสินค้าได้ไหมมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ไหม
มันมีข้อจำกัดไหมคะว่าแบบมันแปรรูปมาแล้วมันไม่สามารถรีไซเคิลได้อะไรอย่างนั้น
เอาจากไหนก่อนอันแรก <laughs> ใช่ไหม
<laughs> น่าจะหนักหน่วง
ครับเราใช้วิธีการเข้าไปร่วมมือกับองค์กรที่เขาเก็บขยะอยู่แล้ว
อ๋ อ แล้วก็มาเป็นแบรนด์ QUALY แปลว่าอะไรอยากรู้ QUALY
QUALY ถ้าเดาสั้นๆก็อาจจะคิดว่า Quality แล้วเป็นชื่อย่อชื่อเล่นเรียกง่ายๆทีนี้เรามีความหมายแฝงลงไปอีกนะครับนอกจาก
QUALY แบบน่ารัก
Quality ที่เป็น Quality คือตัว Q Quality ตัว U ก็คือแบบ Unique Uniqueness ตัว A คือ Aesthetic คือ
สวยงาม
ออกแบบให้มันงามนะครับตัว L คือ Long Lasting คือเราพูดถึงความยืนยาว
ว่ามันทน
อยู่ไปนาน แต่ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือความยั่งยืนส่วนตัว Y เนี่ยก็หมายถึง U ครับ
ตอนนี้เริ่มแบรนด์มากี่ปีแล้วนะคะ
เริ่มตั้งแต่ปี 2004-2005 ก็
2004 2005 20 ปีแล้วโอ้โห
20 ปีครับ ครับ
แรกๆนี่มีความยากง่ายยังไงบ้างเอ่ยในการทำ
แรกๆความยากจะอยู่ที่เรื่องการเอาเข้าตลาดนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้รับจ้างมาตลอด เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขายของกันยังไงนะครับตอน
ไม่ได้ทำ
step ต่อมาพอเรามีโอกาสได้ ขายเนี่ยก็กระโดดไปเรื่องส่งออกเลย
โอ้โห ตอนนั้นที่ส่งประเทศไปประเทศไหนก่อนเอ่ย
ใช่ ประเทศแรกนี่เป็นสเปนครับ
ว้าวคือสเปนเขาชอบของ sustainable หรือว่าเขาชอบดีไซน์
ชอบดีไซน์ฮะ
มาพลิกยังไงทำไมถึงแบบว่าอยากจะทำเป็น sustainable ตอนนี้นี่คือ product เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น sustainable กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยที่เป็น recycle อะค่ะ
ก็ถ้าอะไรที่ทำได้เราจะทำทั้งหมดเลยครับก็ความคิดที่เราอยากจะทำเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งที่มันมีคุณค่าเรามองว่าเราเป็นนักสร้างสรรค์นะเวลาที่เราออกแบบอะไรมาแล้วมัน กลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันกลับมาแทงเราอะว่าแบบไหนคุณว่าเป็นคุณสร้างสรรค์ไง
อันนี้แบบเป็นแบบมี awareness ที่แบบดีมากเลยว่าเอ้ยเราต้องการทำผลงานศิลปะหรือของใช้สอยที่มันไม่ทำลายโลก หลายๆคนจะสงสัยระหว่างคำว่า recycle กับ upcycling มันต่างกันยังไงเอ่ย
รีก็คือวนกลับมาใช่ไหมครับ ก็อาจจะกลับมาเท่าเดิม หรืออาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมก็ได้ แต่ up นี่คือมันต้องสูงกว่า
อ๋อ นี่คือ upcycling อย่างที่เห็นนี่คือ upcycling สุดๆเลย คือไม่รู้ว่านางเป็นอะไรมาก่อนที่จะแปลงร่างมาเป็นอันนี้นะ แต่ว่าที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือเป็นแบบผลงานศิลปะที่อยู่ในโมมาคุณผู้ชม คือเป็นอะไรที่สวยมาก เป็นการนำเอาเศษขยะที่ upcycling ให้มันมีมูลค่าเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
แล้วตอนคอลเลกชันแรกที่ทำมาที่เป็น Product ที่เป็น sustainability คือเอาขยะมา recycle เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเป็นผลงานอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นผลงานชุดแรกเลย แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ละชื่อโมบี้
โอ้ยจริงหรือเปล่ารู้ไปอีกค่ะ นี่ดิฉันเดาเอานะคะเนี่ย
ครับ
และนี่คืออะไรเอ่ย เป็นพลาสติก
จะเห็นว่าวาฬเขาคาบพลาสติกอยู่ คือเราต้องการจะสื่อว่าเขากินพลาสติกเข้าไป
แล้วเขาก็จะตาย
ใช่ แต่อันเนี้ยจะเป็น Product ที่ให้เราอ่ะ ดึงพลาสติกออกมาใช้ แต่ตัวเขาเองจะเป็นที่เก็บถุงพลาสติกครับถุงก๊อบแก๊ปนี่แหละ ตัวเขาก็ทำจากถุงพลาสติกพวกนี้ด้วยนะ
เป็นปลาวาฬที่แบบคายพลาสติก ไม่ใช่กินเข้าไป
เราช่วยเขานะครับดึงออกจากท้อง
เราช่วยเขานะคะ เราดึงพลาสติกออกมาจากท้องปลาวาฬนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือด้วยคอนเซปต์เราเอาถุงพลาสติกกลับมาใช้มาอาจจะเป็นถุงพลาสติกรีไซเคิลจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็เอามายัดไว้ในนี้ แล้วก็ดึงกลับมาใช้ใหม่ได้ ดูชอบดีไซน์แล้วก็ functionality ก็คือดีมาก
อย่างเงี้ยเป็นลูกโลก
อันนี้แหวนกรี๊ดมากดิฉันจะซื้อกลับบ้านคุณผู้ชม เห็นแล้วแบบมันแบบมัน inspire การเที่ยวรอบโลกมาก
ใช่ ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้เรามองเห็นลูกโลกที่เหมือนประดับบ้านเนาะแต่ว่าเขาก็เป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่ ให้ไอเดียว่าอย่าใช้โลกเหมือนใช้ทิชชู่
ลึกอะคุณผู้ชม นี่เมื่อกี้ช่วยชีวิตปลาวาฬแล้วนะ อันนี้คือโลกอยู่เบื้องหน้าคุณ อย่าใช้โลกแบบใช้ทิชชู่นะคะ ต้องรักโลกกันมากๆ ประหยัดการใช้ทิชชู่ด้วยนะคะ ทุกอย่างมันมีไอเดียซ่อนอยู่แบบนอกจากความสวยงามฟังก์ชันแล้วแบบ story behind อะแบบว่าคอนเซปต์เบื้องหลังก็คือดีมากด้วยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิด awareness ในการรักโลกหมดเลยนะคะ
ครับ
มาต่อไป
อันนี้ ก็จะอยู่ในกลุ่ม ทิชชู่นะอันเนี้ยเราสามารถใส่ทิชชู่จนเต็มก็จะสูงแบบนี้ได้ อันเนี้ยจะบอกเราว่ายิ่งใช้อะ โลกก็ร้อนใช่ไหมครับ น้ำแข็งถล่มลงไป
โอ้ ลึกมากคุณผู้ชม so deep มาก ทุกอย่างเป็นแบบเป็นเหมือน ideology หมดเลย มันจะแบบมีแบบ ความหมายเบื้องลึกอะจากการใช้นี่เห็นไหมพอนั่นน้ำแข็งจากขั้วโลกละลายน้ำท่วมโลกค่ะคุณผู้ชมก็คือตายกันหมดนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใช้กระดาษอย่างประหยัดนะคะ
ไอเดียสนุกสนุกก็มีครับ อย่างอันเนี้ยก็เป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่ใช่ไหมครับ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยน character ได้ ก็คือถอดอันนี้ออก แล้วก็อาจจะเอาอย่างอื่นมาใส่
เป็นธีมคริสต์มาสขออนุญาตนะคะแอบดูตัวข้างในโอ้แล้วก็โอ้มีช้าง
ฮะ อ่าฮะ
นี่เปลี่ยนเป็นช้างได้ด้วยอ่ะ
อ่า ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเราอาจจะอยากจะใช้ด้านนี้ก็ได้ ด้านเรียบใช้ได้สองด้าน
My God งานดีไซน์เก๋มากคือมันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากเพราะว่าบางทีแบบอยากได้สินค้ารักโลกแต่มันไม่สวยมันไม่เก๋อันนี้นี่คือต่อให้ไม่รักโลกแหวนเชื่อว่าคุณก็ซื้อยิ่งพอรู้ว่าเป็นรักโลกเนี่ยมันยิ่งทำให้เราอยากซื้อไปอีกเพราะว่ามันการช่วยโลกอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ฮะ อันนี้นอกเหนือจากเรื่องวัสดุรีไซเคิลแล้วเนี่ยการที่เราเปลี่ยน character หรือว่าเปลี่ยนด้านเปลี่ยนมุมได้เนี่ยมันทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ไม่รีบซื้อใหม่
ไม่ต้องเปลี่ยนใช้งานได้เรื่อยๆพลิกด้านไปพลิกด้านมาอะไรแบบนี้ก็ได้
ใช่ ใช่หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น แจกันจากพวกวัสดุรีไซเคิลเป็นก้อนหินหินพวกนี้เราถอดออกได้หมดเรียงเล่นใหม่ได้
ถอดได้ เรียงเล่นใหม่ได้
ฮะ
นี่เราสีเสืออะไรมันเหมือนหินจริงมากเลยคือเป็นงานที่แบบเนียบมากรีไซเคิลได้เนียบมาก
ครับ แม้แต่หลอดแก้วข้างในก็เป็นของใช้แล้วนะครับ
อ๋อเอามา reuse ใหม่ยากไหมคะในการเอาพลาสติกที่แบบมันไม่ใช่ทำมาจากเม็ดพลาสติกมันเป็นพลาสติกที่แบบใช้งานมาแล้วแล้วเอามาเสกเป็นผลงานเหล่านี้มันทำได้ยากไหมเอ่ย
จริงๆก็ไม่ยากขนาดนั้นก็จะคล้ายกับพลาสติกแบบทั่วไปก็ถ้าดูว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็ดูจากพระได้เลยฮะ
เป็นพระค่ะคุณผู้ชมอันนี้พีคมากอันนี้นี่คือเซตนี้นี่คือยังไงคะให้อธิบายสักเล็กน้อย
อันนี้จะเป็นพระเครื่องที่ทำจากพลาสติกหลากหลายประเภทครับเพื่อที่จะบอกเราว่าเนี่ย
อ๋อ
มันมีเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะหมุนเวียน
โอ้ ลึกมาก
แล้วเราสามารถที่จะส่งพลาสติกที่เราใช้เนี่ยไปเกิดใหม่ในแบบที่ ดีขึ้นในชาติหน้าครับ
นี่เป็นการเวียนว่ายตายเกิดของพลาสติกนะคะนี่ก็เลยมาเป็นพระเครื่อง
ชื่อว่าพระสติ
พระสติไม่ใช่พลาสติกเป็นพระสตินะคะคุณผู้ชมอันนี้มันขวดน้ำ ฝาขวดน้ำกล่องอาหารพลาสติกซากแหอ้วนโห พลาสติกผสมเยื่อกาแฟ ตายแล้วอยากเอาแบบซื้อไปตั้งที่บ้านให้คนเห็นทุกคนจะเฮ้ออะไรแบบมาดูแล้วก็จะอ๋อมันคือวงจรการเวียนว่ายตายเกิดของพระสติ คิดนานไหมเอ่ยกว่าจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นงาน คือต้องบอกแล้วว่าแบบมันว้าวมากคุณผู้ชมว่าแต่ละชิ้นเนี่ยสวยแล้วฟังก์ชันแล้ว message ที่มันอยู่ภายใต้เนี่ยมัน deep มากเลยอะ
เราต้องการที่จะสื่อสารด้วยครับให้คนมีสติในการบริโภคไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ เราอาจจะโดนโฆษณาแบบปั่นให้เราอยากได้เนาะ
ใช่ใช
แล้วก็ต่อนทิ้งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสนใจแล้ว ก็มีสติอีกสักรอบหนึ่ง
มีสตินะคะ ไม่งั้นคุณใจก็คงต้องมาแปลงขยะเหล่านั้นมาเป็นพระสติ อย่างที่เห็นอยู่ เอามาดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นนี้ก่อนก็ได้
อ่า ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเห็นว่าเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
น่ากินมากค่ะ นี่
เป็นเกมนะครับ
สีเสือเกล็ดกรดอะไรนี่ เหมือนของจริงเลยคุณผู้ชม น่ากินมาก อันนี้คือเกม
ก็เป็นเกมที่
อ๋อที่เขาแบบ
ผลัดกันดึง
ดันให้ไม่กล้าดัน
ใช่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย่
นี เอ้
แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบน
ย
และด้านหลังเนี่ยยังเป็นโดมิโนด้วย
ว้าว
ตรงเนี้ย
เห็นไหมมันก็เล่นได้สองแบบ
นะฮะ ใช่
multifunction เช่นเดียวกัน
จริงๆแล้วได้ถึง3นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าในเนี้ย
โดโดโดมิโน
จะมีตัวซ้ำอยู่เป็นคู่ เราก็เอามาคว่ำไว้แล้วก็พลิกทีละ2ตัวหาตัวซ้ำ
อ๋อ
ตัวไม่ใช่เราก็ปิดคืนเล่นเกมความจำ
เล่นเกมความจำได้ด้วยดิฉันซื้อไปให้แม่เล่นดีกว่ากันอัลไซเมอร์
ฮะ <laughs> ในนี้ก็มีส่วนผสมของนอกจากขยะพลาสติกแล้วยังมีพวกเปลือกของเมล็ดโกโก้ที่เขาคั่วครับ
เปลือกเมล็ดโกโก้จริงๆ
ใช่ครับ
โห นี่ zero waste นะ เพราะว่าเปลือกโกโก้ธรรมดาเขาก็ทิ้งบ้างอะอย่างเก่งก็ไปทำชา นี่เอามาทำเป็นพลาสติกรีไซเคิลช็อกโกแลตได้ด้วยนะคะ
ใช่ เขาเอาเกรดที่ทำชาไม่ได้แล้วมาทำ
เปลือกเอาไปทำชาไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเอามาทำเป็นช็อกโกแลตพลาสติกก็ได้ แล้วก็รีไซเคิลต่อได้เรื่อยๆ
ลองมาดูชิ้นนี้เราอาจจะเห็นว่าเป็นเต่ามะเฟืองที่อุดหัวอุดขวดอยู่ อันนี้ซีนนี้เหมือนเวลาที่พวกสัตว์ทะเลเขาไปติดอยู่ตามขยะครับแต่อันนี้เป็นที่อุดขวดแต่ก่อนจะอุดขวดเนี่ยมันต้องเปิดขวดใช่ไหมครับเป็นที่เปิดขวดด้วย
สงสาร โอ้ เปิดและอุด all in one คุณผู้ชม
ฮะ แล้วตัวเขามีแม่เหล็กติดไว้ที่ตู้เย็นเวลาจะใช้ปั๊บ
เป็น magnet ได้อีก
อยู่ตรงนั้นเลย
functionality คือรสอะโอ้แล้วนี่ก็คือสภาพน้องเต่าที่หัวติดอยู่ในขวดในท้องทะเลจริงๆ
นะฮะ
คือแบรนด์นี่บอกเลยว่าเป็น sustainable ที่ไม่น่าเบื่อ มีกิมมิคแล้วก็มีความสนุกแล้วแบบมันต้องมี story ว่ามี inspiration ที่แบบว่าได้มาแล้วก็ออกมาเนรมิตเป็นชิ้นงานด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็ขยับ อัปเกรดมาที่ประเด็นสังคมด้วย
อย่างเช่น
นอกเหนือจากสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อย่างเช่นงานนี้เนี่ยเราก็ออกแบบเกมรูบิกอันนี้เป็นรูบิกนะครับ แต่เป็นรูบิกที่มีความพิเศษคือคนตาบอดสามารถเล่นได้ด้วย
ว้าว
เพราะว่าเขาสามารถสัมผัส
อุ้ยเจ๋งอะคนตาบอดจับแล้วก็จะรู้ว่า texture ไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถเอาเรียงรูบิกให้มันออกมาเป็นแบบหน้าเดียวกัน
ครับ แล้วตัว พื้นผิวนี้ที่เราทำเนี่ยเป็นพื้นผิวเดียวกับพื้นถนนบล็อกนำทางที่คนตาบอดใช้
โอ้คนตาบอดละเอียดมากอ๋อนี่เป็นคือแหวนไม่แน่ใจว่าแต่ละสัญญาณอันนี้อาจจะข้ามได้ข้ามไม่ได้อะไรอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ บางทีก็จะมีอันที่ถ้าสังเกตง่ายๆตามรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะเจอเลยเพราะว่าเขาจะต้องทราบว่าตรงนี้ชานชาลาห้ามเดินต่อหรือว่าตรงไหนเป็นทางเดินที่พุ่งไปได้
พอเขาจับปุ๊บเขาก็จะ คุ้นคุ้นคุ้นชินคุ้นชิน
คุ้นชิน แล้วมันเป็นเกมที่ถ้าคนตาบอดแต่กำเนิดอ่ะจะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยหรือว่าจะเป็นบ้านนกที่เห็นอันนี้ครับ
ขออนุญาตหยิบมาอาจารย์จ้า
ฮะ
อุ้ยน่ารัก
อันนี้จะเป็น บ้านนกเราก็ติดไว้ที่บ้านเราใช่ไหมครับเวลาเราออกจากบ้านเราหยิบนกออกไปอันนี้เป็น
โอ้
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
แต่พวงกุญแจนี้มีนกหวีดด้วย
โอ้โห เป็นนกหวีดนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นกนะคะ
อย่างช่วงนี้ที่เราแบบ มีเรื่องแผ่นดินไหวหรืออะไรเราก็จะรู้สึกว่าความปลอดภัยหรือการเตือนภัยเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย นกหวีดก็เหมือนเป็นของพกพา
อ๋อเหรอแบบไม่รู
ที่เขาใช้กัน
้
ว่า
ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะฉันติดอยู่เอาเวลาแหวนเวลาไปต่างประเทศเด็กๆอ่ะเวลาแบบไปแล้วต้องพกนกหวีดมีอะไรก็ปี๊ดเป่าไว้ก่อนคนมันต้องเอ๊ะมันต้องแบบมาช่วยกันดูว่าเกิดอะไรมีอะไรโอ้ฟังก์ชันคือเลิศมาก
ผู้หญิง ปลอดภัย อืม ครับ ใช่ ใช่
แล้วนี่สองอันนี้แหวนชอบมากรู้สึกเป็นสโนไวท์
ฮะ <laughs>
เป็นสโนไวท์มากอันนี้คือเป็นที่ตั้งโชว์เหรอคะหรือยังไงเอ่ย
อันนี้คือถังขยะนะครับ
ถังขยะ
ลองดึงก้านขึ้นไป
ถังขยะค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่
แต่ว่าความไม่ธรรมดาก็คือเขาจะสามารถบีบอัดขยะลงไปได้
โอ้ นี่ มันสามารถอัดขยะลงไปได้ นี่ปึ๊บแล้วก็อัดลงไป
ใช่ครับ
แปลว่าคือบางทีเราเอาถุงพลาสติกมาลองขยะที่แบบจะเอาไปทิ้งใส่นี่
เต็มวัย
เต็มไวทิ้งละมันก็เป็นการใช้ถุงเยอะเกินไปโดยใช่เหตุแต่ถ้ามีเครื่องบีบอัดขยะเนี่ยถุงขยะถุงหนึ่งก็สามารถใส่ได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
มีความยาวของก้านที่ช่วยบอกปริมาณขยะในนี้
ว้าวถ้าก้านเตี้ยหน่อยแปลว่าถังยังแบบค่อนข้างว่างแต่ถ้าบรืดมานี่แปลว่าใกล้เต็มแล้วนะคะ
ว่าง นะฮะ
อ๋อแล้วก็อันนี้ แอปเปิลเนาะอุ๊ยมันคืออะไรเต้นเต้นเต้นไอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้คิ้วมากนี่ก็เอาไว้ขัดอะไรก็แล้วแต่เอาไปแบบว่าสำหรับทำความสะอาดในบ้านนะคะ
ครับ คือแนวคิดพวกนี้เนี่ยทำให้เราลดการซื้อของตกแต่งที่มันไม่ได้มีฟังก์ชันเราสามารถที่จะให้เขากลายเป็นของตกแต่งได้ด้วย คือแทนที่จะตอนไม่ได้ใช้แล้วก็แอบแอบอยู่ตามมุมหรืออะไรหรือบางทีวางแล้วมันไม่สวย
บางทีก็โละ นี่คือเป็นใช้งานได้แล้วก็เป็นแบบงานตกแต่งบ้านไปในตัวเลยนะคะนี่หุยชอบอ่ะ นอกจากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมี product อื่นๆอีกไหมเอ่ย
อ๋อตอนนี้เราคิดออกมาแบบ ประมาณมากกว่า400รายการแล้วครับ
400 รายการแล้วถ้าใครที่อยากซื้อเนี่ยต้องไปที่ไหนบ้างคะ
ก็ไปติดตามเราที่Facebook IG นะครับก็จะมีช่องทางอยู่แล้วก็สามารถที่จะไปซื้อที่ Line Shop Shopee Lazada
อ๋อมีหมดเลย
มีหมดเลยทุกช่องทางหรือเว็บไซต์เราก็ได้ครับ
เว็บไซต์ก็ได้และอย่างถ้าสมมติใครอยากจะไปเห็นของจริงไปสัมผัสอะไรแบบนี้เนี่ยมีสามารถไปซื้อที่หน้าร้านได้ด้วยไหมเอ่ย
ได้ครับเราก็มีหน้าร้านของเราเองที่ออฟฟิศชื่อ QUALY Design Space หรือว่าจะไปที่ตามห้างนะครับก็จะมี Ecotopia มีร้านสารพัดไทยวัน bangkok หรือว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีครับ
ราคาที่เราเห็นเนี่ย หลักประมาณเท่าไหร่ถึงหมื่นไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยนะครับ
หลักร้อย
หลักร้อยนะฮะ
ว้าวราคาดีมากหลักร้อย
ครับ
จับต้องได้มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นการช่วยรักโลกไปในตัวด้วยนะคะและในอนาคตเนี่ยวางแผนของแบรนด์ไว้ว่ายังไงบ้างเอ่ย
ในอนาคตเนี่ยเราก็จะพูดถึงประเด็นสังคมให้มากขึ้นนะครับนอกเหนือจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรนะครับเพื่อให้องค์กรอื่นๆเนี่ยสามารถไปสู่เป้าหมายความยั่งยืนด้วยความสามารถที่เรามีครับเอาไปเติมเต็มพวกเขาฮะ
อย่างเช่นยังไงไปช่วยออกแบบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไปช่วยออกแบบไปช่วยผลิตไปช่วยแปรรูปให้มันเป็นจริงได้
อ๋อในของขยะต่างๆ
ใช่หลายองค์กรเนี่ยเขาก็มีขยะเขาก็มีสิ่งที่เขาแบบไปต่อไม่ได้ อย่างเงี้ยเราก็เข้าไปช่วย
เห็นได้ข่าวว่าได้รับรางวัลเยอะมาก
ครับ
คือตู้รางวัลน่าจะทะลักบ้านไปแล้วตอนนี้มีรางวัลอะไรใหญ่ๆที่ได้แล้วรู้สึกภูมิใจบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วมันมีพวกรางวัลอย่างดีมาร์กเนี่ยเราก็
โอ้ดีมาร์คนี่ต้องได้แน่ๆได้ดีมาร์คด้วยใช่ไหมเอ่ย
รับเกือบทุกปีเลยนะครับ ปีหนึ่งอาจจะได้สัก 2 3หรือปีที่แล้วได้5ชิ้น
คือเห็น ก็คือกวาดแทบจะเรียบทั้งหมดในทุกสาขาของดีมาร์คแล้วก็ว่าได้ ตอนนี้ก็คือเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าอนาคตเนี่ยยิ่งต่อยอดไปด้วยแบบว่า story concept ต่างๆ และการดีไซน์ของแบรนด์น่าจะต้องได้รับรางวัลที่ไปสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยเนี่ยยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณใจฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับแบรนด์ QUALY สักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ติดตามเราได้ทาง ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับทั้งหลายนะครับทั้งFacebook IG QUALY Design นะครับก็เข้าไปดูเราอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจให้ติดตามแล้วก็อย่าลืมเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันรักโลกด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแหวนแล้วนะคะ สามารถพบกันใหม่ได้ ทุกวันอังคารเวลา 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้แหวนและคุณใจต้องขอลาคุณผู้ชมไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมสร้างความประทับใจกับงานประเพณีอันดีงาม ที่ตอกย้ำการบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลก ท่ามกลางความชื่นมื่นของทุกภาคส่วน กับงาน Water Festival 2025 เทศกาลวิถีน้ำ วิถีไทย ฉลองครบรอบ 10 ปีอย่างยิ่งใหญ่ พันธมิตรเครือข่ายเติบโตแข็งแกร่ง ตอกย้ำบวรยกกำลังสอง สร้างรายได้สู่ชุมชนกว่า 3.9 ล้านบาท และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมงานคึกคักทุกพื้นที่ทั้ง 4 ภาคใน 6 จังหวัดทั่วประเทศไทย รวมถึงสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน จากการสร้างความมีส่วนร่วมในการจัดงาน โดยใช้สินค้าประดับตกแต่ง และงานฝีมือจากชุมชน เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอด ด้วยการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และภาคประชาชน และยกระดับงานเทศกาลวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา 10 ปี สอดรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐ ที่ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแบบวิถีไทย ซึ่งช่วยหมุนเวียนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยวในประเทศไทย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานดีๆ ที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และพันธมิตรทุกภาคส่วนได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลก และเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
Amarin Tiwi.